สิ่งสำคัญต่อมาที่จะทำให้ Presentation ของเรามีความน่าสนใจนะคะ นั่นคือการใช้คำสั่ง Transition นะคะ Transition ก็คือการใส่การเคลื่อนไหวระหว่างสไลด์ ก็คือเมื่อเรามีการเปลี่ยนระหว่างสไลด์ที่ 1 กับสไลด์ที่ 2 นะคะ หรือสไลด์ต่อๆไป ถ้าเรามีการใช้คำสั่ง Transition ช่วยนะคะ จะทำให้งาน Present ของเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยในตัว Office 365 นะคะ ก็จะมี Transition ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Morph ขึ้นมานะคะ ในการใช้ Morph ก็คือจะช่วยทำให้ Present ของเราเนี่ยสร้างการเคลื่อนไหวบนสไลด์ หรือการเปลี่ยนแปลงของบนสไลด์ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเวอร์ชัน Office ก่อนหน้านี้จะไม่มี Transition ว่าชื่อ Morph นะคะ หลายๆท่านถ้าเพิ่งเข้ามาใช้ตัว Office 365 นะคะ ลองมาดูนะคะว่า Transition ที่ชื่อ Morph จะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะสมมุติว่าเราได้มีการสร้าง Presentation ของเราและเสร็จเรียบร้อย วางวัตถุ วางข้อความหรือรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการจะใส่ Transition ก็คือการเคลื่อนไหวระหว่างสไลด์นะคะ เราก็ไปที่แท็บ Transition ค่ะ เมื่อเราคลิกที่แท็บ Transition แล้วนะคะ จะมีเจ้า Transition ให้เราเลือกนะคะ อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ เราจะเห็นนะคะว่าจะมี Transition ว่าชื่อ Morph นะคะ แต่ Transition ตัวอื่นๆก็ยังมีอยู่นะคะ คลิกลูกศรลงมานะคะ เจ้า Transition ก็ยังแบ่งเป็นกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี Subtle Existing นะคะ Dynamic Content แต่ Transition ที่ต้องการจะอยากให้หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาใช้ Office 365 ดูนะคะ ก็คือ Transition ว่าชื่อ Morph ค่ะ นะคะ คลิกลงไปค่ะ เมื่อเราคลิก Transition Morph แล้วนะคะ มันจะมี Option เหมือนตัวเพิ่ม Effect เรียกเหมือน Effect นะคะ มีให้เราเลือกใช้อีกนะคะว่าเมื่อเราเลือก Transition ที่ชื่อ Morph แล้ว Effect Option นะคะ เราจะเลือกเป็นแบบไหนก็จะมีให้เลือกคือมี Object เป็นวัตถุนะคะ เป็น Word เป็นคำนะคะ Character ก็คือจะเป็นทั้งประโยคนะคะ อันนี้จะอยู่ที่เราลองเลือกใช้นะคะ สมมุติว่า ถ้าเรายังไม่เคยใช้เราอาจจะเลือกตัวแรกก่อนตามค่าเริ่มต้นของเขานะคะ Duration ก็คือระยะเวลาในการเปลี่ยนสไลด์นะคะ ถ้าเราจะใช้ทุกสไลด์ใช้ Transition ชื่อ Morph Option เป็นแบบ Object นะคะ ถ้าเราจะใช้ Transition รูปแบบนี้ให้กับทุกสไลด์ อย่าลืมคลิกปุ่มอะไรด้วยคะ Apply to all ถ้าเราไม่คลิก Apply to all แปลว่า Transition ที่ชื่อ Morph จะถูกใส่แค่สไลด์ที่ 1 แค่สไลด์เดียวนะคะสมมติเราลองคลิก Apply to all ก่อนนะคะ สิ่งที่สังเกตได้ว่าเราได้ใช้คำสั่ง Transition แล้วก็คือ ตรงใต้เลขสไลด์จะมีรูปดาวแบบนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าสไลด์แต่ละสไลด์ได้ถูกใส่ Transition เอาไว้แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการจะดูก็กดอะไรคะ Slide Show แล้วเราก็คลิกไปนะคะ สังเกตมันจะคล้ายๆเหมือนการ fade นะคะ แต่มัน fade จะสวยขึ้นนะคะ ถ้าเราจะลองเลือกเป็น option อื่นก็คลิกเลยคะ เป็น Word นะคะ Apply to all นะคะ แล้วเราลองกด Slide Show นะคะ สังเกตเกิดอะไรขึ้นคะ มันข้อความจะถูกวิ่งนะคะ เห็นไหมคะ จะต่างกับ option แรกที่เป็น เห็นไหมคะ จะต่างกับ option แรกที่เป็น Object นะคะ ถ้าเราเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะคะ เรายังไม่รู้ว่าตัว option ที่เขาเพิ่มให้มา เวลาเราไปกด slide show แล้วจะมีผลลัพธ์เป็นไง เราลองเลือกแบบนี้ก่อนนะคะ ลองเลือกให้ครบทั้ง 3 ตัวก่อน ถ้าเราทำบ่อยๆ แล้วเราจำได้ว่าแต่ละตัววิ่งแบบไหนนะคะ ต่อไปในการใส่ Transition ก็จะเร็วขึ้นค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ จะต่างกับเมื่อกี้ เห็นไหมคะ มันจะทำให้สไลด์ของเราดูมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ เพราะถ้าเป็นเวอร์ชั่นอื่นมันจะไม่มีคำสั่งที่ชื่อ Morph พอไม่มีคำสั่งที่ชื่อ Morph แบบนี้นะคะ เวลาคนที่สร้างจากตัวเวอร์ชั่นอื่น สไลด์จะมีความน่าสนใจน้อยกว่าสไลด์ของเรานะคะ อันนี้จะต่างกันตัวหนังสือเห็นไหมคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยค่ะ แค่ใช้ Transition ที่ชื่อว่าอะไรคะ Morph เท่านั้นค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดคอร์สฉบับเต็มได้ที่ใต้ description